อะไรฮิรมานและกิสลานพี่น้อง yakni diharam daripada tiap-tiap kebajikan. อัลลอฮ์จะห้ามฮาราม ไม่ให้คนนั้นที่มีฮาซัดนั้นพี่น้องได้รับจากบรรดาทุกๆ ความดี นี่แหละง่ายๆ ว่าไอ้คล่องที่จะได้ดีพี่น้อง มันไม่คล่อง มันแปลกล่ะ บางคนนี่พี่น้อง อีทำบาปนี่ ชาติอัลลอฮ์ตะอาลาให้ มันมีอุปสรรคเสีย เลยนะ มันเลวนี่ กำเรียดเพ็กเลวนี่ งวดนี่เอาสักที เลขท้ายนี่พี่น้อง แต่พอไปถึงตักดีร์อัลลอฮ์ไม่ให้ได้ซื้อ ตรงเลยตา รถมารั่วเสียมั่ง ไอ้โน่นเสียมั่ง ไอ้นี่เสียมั่ง หันขอบคุณและพี่น้อง อัลฮัมดุลิลลาห์ ชุกรต่ออัลลอฮ์ เพราะอะไร เรื่องที่เป็นบาป อัลลอฮ์มันยากว่าให้ได้ทำพี่น้อง แต่บางคนก็ไม่เห็นคุณค่าเนาะ แต่บางคนนี่พี่น้องเนาะ ไหนดูตอนทดสอบ มันง่ายกับเรื่องไหนที่บาปบาดผิดๆ เลยก็มันคล่องเสียทุกที่พี่น้อง <laughs> อย่างกันล่ะ พอเพื่อนชวนไปแทงงัว ละมันคล่องไปขนาด พอเพื่อนชวนซื้อเบอร์ห้ามคล่องพอดี เบี้ยเพิ่งค่าน้ำยางได้หาไป แต่พอชวนทำมอลิดนี่เก็บเบี้ย เอ้ย ชาติเล่ไม่ได้ตัดยาง ฝนมันตก มันลำบาก มันยากเสียเม็ดของดีพี่น้อง นะ พอของไม่ดี มันคล่อง มันง่าย เนี่ย น่ากลัวเหมือนกัน เพราะฉะนั้นหนึ่งจากสาเหตุก็คือฮิรมานน ถ้าพอมีฮาซัดอยู่ในใจ ของดีๆ เทียบ kebajikan นี่ อัลลอฮ์มันจะตักดีร์ขึ้นมา ให้ถูกอะไร ถูกฮาราม ถูกตึกมันนี่ก็ เนี่ย และ dan tiada beroleh taufik และคนนั้นจะไม่ได้รับเตาฟิก ไอ้นี่แปลมาจากกิซลานพี่น้อง จริงๆ แล้วนี่ก็คือกิซลานนี่ก็คือ خنق قدرة العبد في المعصية แรงกำลังที่จะทำบาปนั้นพี่น้อง ความคล่องแรงกำลังวังชาที่จะทำบาปนั้นก็เรียกว่ากิซลาน เนี่ย แต่ถ้าเตาฟิกก็คือ خنق قدرة الطاعة للعبد อัลลอฮ์จะสร้างแรงต่ออัน เรื่องทำความดีคล่องแคล่วให้แก่เขา นั่นเขาเรียกเตาฟิก ก็สรุปว่าเตาฟิกก็คือ ถ้าพอที่คิดดีทำของดี อัลลอฮ์ให้คล่องแคล่วหมดพี่น้อง อันนั้นได้เตาฟิก แต่ถ้าหากว่าของชั่วของบาปนี่พี่น้อง ละมันทำได้หมด มันคล่องแคล่วหมด ยังแรงดีทำบาป ไอ้นั่นก็เรียกว่ากิซลาน เนี่ย ถึงเพราะฉะนั้นอิหม่ามกอซาลีว่า คนที่มีจิตใจฮาซัดอยู่นี่ไอเรื่องทำบาปทำผิดแหละคลองเสียหมดเลยง่ายๆว่าปานนั้นเลยเนาะ สะดวกเลยก็คลองเลยก็ทำได้ นะ ถึงเจ้าตัวมันที่นั่นไม่รู้ตัวแล้วพี่น้องอะนะเห็นว่าไปคลองไล่คลองลบคลองนาซื้อง่ายชายคลองเนี่ยแต่ไม่รู้เสียว่านั้นอยู่ในสภาพกิซลานไม่ได้เตาฟิกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา กอลันมุศอนนิฟูรอฮิมะฮุลลอฮุตะอาลา Maka tiada hampir mendapat dengan sekehendaknya, dengan kehendaknya orang itu. ความดีก็ไม่ได้รับเตาฟีกก็ไม่ได้รับดังนั้นไม่ไกลนี้ ไม่ไกลเลยที่จะเขาจะได้รับตามkehendakสิ่งที่ประสงค์และเป้าหมายนะก็คือ อะไรล่ะพี่น้องสูงสุดก็คือเนียมัตและ ชะรูของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา Dan tiada dimenang atas seterunya orang itu และเขาไม่ได้รับชัยชนะเหนือศัตรูของเขาก็คือ อิบลิสชัยฏอนนะเนี่ย ผลสุดท้ายอิหม่ามกอซาลีว่า จะแพ้อิบลิสชัยฏอนอยู่เสมอ